เพื่อนๆทราบไหมคะว่า โลกของเรามีอายุยาวนานมากกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านปีแล้วนะคะ และนับตั้งแต่มีการเกิดขึ้นของระบบสุริยะ โลกของเราก็มีวิวัฒนาการไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งในสิ่งมีชีวิต สิ่งแวดล้อม ศิลปวัฒนธรรม นวัตกรรม และเทคโนโลยีค่ะ จนเข้าสู่ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ โลกของเราเข้าสู่ยุคแห่งสหัสวรรษใหม่ที่เราไม่อาจปฏิเสธได้ นั่นคือยุคโลกเดือดนั่นเองค่ะ The era of global boiling has arrived เป็นคำกล่าวของเลขาธิการสหประชาชาติที่ประกาศสื่อสารคนทั่วโลกเข้าใจตรงกันว่า ปัจจุบันโลกของเราได้สิ้นสุดยุคโลกร้อน และกำลังเข้าสู่ยุคโลกเดือดไปที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆอาจสงสัยว่าอะไรคือโลกเดือดนะคะ โลกเดือดคือสภาวะที่โลกอยู่ในสถานะเหมือนน้ำที่เดือดปุดๆ ถูกตั้งอยู่บนไฟหรือเตาไฟตลอดเวลาค่ะ ขณะที่ภาวะเดือดร้อนสุดขั้วของประเทศไทยเรา พบสูงสุดอยู่ที่จังหวัดตาก ที่อุณหภูมิ สี่สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียส และคาดกันว่าจะทวีความเดือดสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า องศา นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปค่ะ และแน่นอนว่าเมื่อโลกเดือดจะส่งผลเป็นโดมิโนให้ทุกภาคส่วนของโลก ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์และธรรมชาติ ได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ อาทิ ผลกระทบด้านนิเวศวิทยา แถบขั้วโลกได้รับผลกระทบมากที่สุดค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภูเขาน้ำแข็ง ก้อนน้ำแข็งจะละลายอย่างรวดเร็ว ทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้น และทำให้เกิดน้ำท่วมในทุกทวีป เกิดปรากฏการณ์เอลนิโยลานิญาที่มีอิทธิพลต่อสภาพภูมิอากาศของโลกค่ะ ผลกระทบด้านเศรษฐกิจ เมืองที่เป็นเกาะเล็กๆของทุกทวีป จะได้รับผลกระทบจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นนี้ค่ะ เกิดการกัดกร่อนตามชายฝั่ง แนวปะการังถูกทำลาย บางส่วนกลายเป็นปะการังฟอกขาว สัตว์น้ำเลี้ยงโตวัยอ่อนไม่มีแหล่งอนุบาล ส่งผลกระทบต่อวงจรห่วงโซ่อาหาร และวัฏจักรทางเศรษฐกิจ เมื่อสัตว์น้ำตาย ความมั่นคงทางอาหารโดนทำลาย ธุรกิจท่องเที่ยวทางทะเล กับประมงสูญเสียรายได้มหาศาล จากภาวะโลกเดือดนี้ค่ะ